ครับ ก็ถือว่าเกินนะครับเป็น 200% ที่ผมตั้งเป้าไว้นะครับ อุ้ย ครับสวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ ก็คลิปนี้นะครับก็น่าจะเป็นคลิป ส่งท้ายปี 2567 นะครับ ก็สรุปปี 2567 ก็ แย่นะครับแย่พอสมควรนะครับ หลายๆด้านนะครับสำหรับผมนะครับ แล้วก็ใครที่ราศีเมษ นะครับก็อาจจะพอรู้ๆกันอยู่นะครับผม ครับปีนี้ก็ถือว่าแย่นะครับ แต่ว่าก็ยังมีเรื่องดีๆให้ดีใจบ้างนะครับเพราะว่า ผมทำช่อง YouTube ผมตั้งเป้าไว้ที่ปีละ200นะครับ200ซับคือผมไม่ได้ ตั้งเป้าไว้มากครับ ก็คือ ปรากฏว่าปีนี้ผมถือว่า เกิน 100% นะครับเพราะว่าจากปีที่แล้วเนี่ย ยอดซับผมแค่ประมาณ600นะครับ600ปีนี้ปรากฏว่ามีเพื่อนๆหลายคนนะครับที่ Subscribe มานะครับก็ขอบคุณนะครับขอขอบคุณมากครับขอบคุณจริงๆนะครับ เพราะว่าปีนี้ได้มาก็เกือบ250นะครับ Subscribe นะครับ ก็ถือว่าเกินนะครับเป็น 200% ที่ผมตั้งเป้าไว้นะครับ ส่วนปีหน้านะครับผมก็ตั้งเป้าไว้ที่ 10,000 ซับนะครับ และก็จะขยันทำคลิปให้เยอะขึ้นกว่าเดิมนะครับเพราะว่า อยู่ ปีนี้ทำคลิปน้อยนะครับสัปดาห์ละคลิปได้มั้งครับไม่ค่อย จากพยายามว่าจะให้ได้สัปดาห์ละ2คลิป ก็ได้สัปดาห์ละคลิปนะครับผมเวลาน้อยมากจริงๆนะครับแล้วก็ผมก็ไม่รู้จะถ่ายอะไรนะครับเพราะว่าองุ่นผมก็ เหมือนถ่ายไปหมดแล้วนะครับ ที่เหลือก็คงจะมาเล่าถึงความสุขของคนปลูกองุ่นนะครับเดี๋ยวปีหน้าเดี๋ยวจะลองเดี๋ยวจะทำคลิปนะครับ ส่วนเรื่องวิธีปลูกก็ หลายๆช่องก็ทำไว้นะครับเทคนิคต่างๆก็ เพื่อนๆที่ชอบปลูกองุ่นก็แทบจะเอาไปทำได้แล้วนะครับ ที่เหลือก็คือแค่ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ ความสุขริมทางของการปลูกองุ่นนะครับ วันนี้ก็อาจจะเป็นคลิปสุดท้ายแล้วนะครับของปีนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็องุ่นเหมือนเดิมนะครับก็วันนี้ผมก็จะ มา ตัด เสียบยอดต้นนี้นะครับต้นองุ่นป่าต้นนี้นะครับ ที่ผมเคยทำคลิปไว้แล้วนะครับ ก็ผมเลี้ยงไว้ให้มันโต นะครับตอนแรกมันเหมือนจะตายนะครับ นี่รากมันเหมือนอยากจะลงดินเต็มแก่แล้วนะครับราก ก็เดี๋ยวเสียบยอดไปก่อนนะครับ ตัวนี้เป็นต้นป่านะ จะตัด มี2ต้น2กิ่งผมจะเอากิ่งนี้เด็ดทิ้งนะครับ จะตัดแล้วก็เสียบยอด ต้นองุ่น วีเลสครับ เดี๋ยวขอไปเอาวีเลสก่อนนะครับ สำหรับกิ่งที่ผมจะเอาไปเสียบยอดนะครับ ก็น่าจะไซส์นี้นะครับ เล็กๆ ได้แล้ว กิ่งวีเลสที่ผมได้มานะครับผม ที่ผมได้มานะครับ ก็อุปกรณ์นะครับ ทั่วๆไปก็เป็นคัตเตอร์นะครับ แล้วก็ พลาสติกนะครับแล้วก็พาราฟิล์ม กันติดกันน้ำนะครับเวลารดน้ำจะได้ไม่เข้าไปที่ตามันนะครับ ก็ สรุปแล้วนะครับทั้งปีผมก็เสียบยอดไปเยอะอยู่นะครับ แต่ว่า ไม่ค่อยประสบผลสำเร็จนะครับ บางสายพันธุ์นะครับบางสายพันธุ์ ที่สำเร็จก็คือ ที่รู้สึกว่ามันทำง่ายก็คือ วีเลสกับไซมัสนะครับ แต่ว่าตอนที่ผมทำมันหน้าฝนนะครับ หน้าฝนแต่ไซมัสเขาเป็นสุดยอด สำหรับผมนะผมว่ามันทนต่อสภาพ โลกแล้วก็แมลงแล้วก็สภาพอากาศ ได้ดีกว่าสายพันธุ์อื่นนะ กระเด็นไปไหนแล้วนะ เราจะเสียบตัวนี้ก็เลยจะเสียบวีเลสนะครับ เพราะว่ามันไม่มีเมล็ดนะครับ ผมก็เลยจะ ขยายพันธุ์วีเลสหนูยังไม่เคยได้กินนะครับ วีเลสที่ปลูกเองนะ ที่สวนก็เคยไม่เคยเข้าสวนใครไม่เคยซื้อกินใคร ที่ผมปลูกองุ่นมานี่ผมยังไม่เคยไปสวน ไปดูงานสวนใครเลยนะครับ ผมมีแต่ ลองเองนะครับลองเอง ก็มาเทียบดูนะครับว่า ตรงข้อไหนมันไซส์พอดีนะครับก็เอาตรงนั้นนะครับ ก็ได้ที่ได้ตำแหน่งแล้วก็ ตัดนะครับ มีดนี่ต้อง คมนะครับ ที่จริงเขาใช้ กรรไกร ตัดกิ่งนะครับตัวนี้คมๆหน่อยแต่ของผมมันสนิมกินละไม่ค่อยคม ถ้าตัดก็จะช้ำนะครับก็เลยใช้คัตเตอร์คัตเตอร์ก็น่าจะเล็กกว่านี้จะดีกว่า ปีนี้ผมก็ลอง หลักๆก็คือขยายพันธุ์นะครับจริงจัง ขยายพันธุ์ ก็ปลูก องุ่นป่าไว้นะครับไว้ขยายพันธุ์เอง มี S48 ใส่มัด ใบคานัวแล้วก็วีเลสนะครับ ปรากฏว่า S48 นะครับ ผมเสียบไว้ 5 ต้นไม่ได้สักต้นนะครับ ไม่ได้สักต้นเลย ส่วน วีเลส เสียบไว้ 3 ได้ 3 นะครับ ใส่มัดเสียบไว้ 20 กว่าก็ได้ประมาณ 20 นะครับ ใส่มัดถือว่าขยายพันธุ์ง่ายอยู่นะครับ แต่ S48 เนี่ยไม่ได้เลยนะครับ ขนาดเอากิ่งแก่ๆมาขยายพันธุ์นะครับ กิ่งน้ำตาลก็ยังไม่ได้ เน่าหมดนะครับ ก็เลยยากสำหรับผมนะ S48 ก็เลยยังขยายพันธุ์ S48 ยังไม่ได้นะครับ รู้สึกจะสั้นลง <laughs> สั้นลง เบี้ยวๆนิดนึง ลองดูน่าจะได้อยู่นะครับ แล้วก็ใบคานัวก็เขาปลูกมา ผมก็ออกช่อไปช่อหนึ่งนะ เห็นมันออกช่อไปช่อหนึ่ง แล้วก็เหี่ยวไปเลยช่อนั้น ก็ยังไม่ได้อีกสักช่อนะครับ ปกติของคนอื่นเขา3 เดือนเขาก็ 4 เดือนเขาก็เห็นช่อแล้ว น่าจะได้อยู่ S48 เป็นพันธุ์ที่ ขยายพันธุ์แล้วแบบ ยากนะครับ ยากแล้วก็ เลี้ยงเขาเรียกว่าอะไรล่ะเลี้ยงกิ่ง ให้เอากิ่งแขนงก็ยาก นะครับ หรือว่ามันเป็นเพราะว่าตอนนั้นมันหน้าฝนก็ไม่รู้นะครับ ผมก็เลยทำแบบ ไม่ได้เลยนะครับ S48 พันไว้ พันให้แน่นๆนะครับ ลองดูนะครับไม่ยากนะครับ ถ้าตามันแก่พอมันแป๊บเดียวมันก็ปูดขึ้นนะครับ แต่มันก็แตกตาใหม่ อันนี้ตัดทิ้งนะครับ ตัดทิ้ง ข้างๆไม่ให้มัน มาเลี้ยงยอดนี้นะครับให้มาเลี้ยงยอดนี้แทน ข้างบนนี้ก็ยังไม่แห้งนะ ครับ ก็ประมาณนี้นะครับคลิปนี้ก็สำหรับ ปีนี้มันแย่ๆก็ปล่อยมันผ่านไปนะครับ เพื่อนๆนะครับ กับปีหน้าก็ว่ากันใหม่นะครับเริ่ม คิดบวกแล้วก็เปิดรับนะครับ หา เขาเรียกอะไร หาโอกาสหาจังหวะมันต้องมีจังหวะของเราบ้างนะครับผม แต่ที่แน่ๆเราก็ต้อง เตรียมพร้อมนะครับหาความรู้หาอะไรเตรียมพร้อมไว้นะครับจังหวะมันห่วยมันไม่ได้ก็อย่าไปฟื้นนะครับ เดี๋ยวจังหวะมันมาเดี๋ยวเราก็ ใส่มันเต็มที่นะครับถ้าเราพร้อมแล้วนะครับโอเคนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปส่งท้ายปีก็ ฝากไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับ วีเลสครับ